ข่าวเดือดข่าวเดือดคือข่าวอะไร
มันมีบทสัมภาษณ์แล้วกันนะ ที่เควนตินไปออกรายการพอดแคสต์นี่แหละ แล้วก็พูดถึงหนัง ที่เขาชื่นชอบมากที่สุด ประมาณว่า top 20 ประมาณนั้นแหละ
อ่า
แต่ในระหว่างที่เขาพูดคุยกันเนี่ย มันก็มีประเด็นหนึ่งที่โดนดึงขึ้นมาว่าทำไมไม่มีใครเห็นว่า Hunger Game เนี่ย มัน Copy Battle Royale มา
อ่า
ทำไมผู้กำกับ คนเขียนนิยายต้นฉบับของ Battle Royale ไม่ฟ้องร้องซูซานคอยลิน ที่ Copy ไอเดียเข้ามา
อืม
เขาใช้คำว่า Hunger Game เนี่ยเป็น Battle Royale เวอร์ชัน PG อ่ะ
อ่า
ซึ่งมันก็มีหลายคนคิดแบบนั้นเหมือนกันนะ แม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ตอนเราดูภาคแรกนะ ตอนดูภาคแรกสำหรับ Hunger Game เนี่ย ในหัวก็เกิดขึ้นทันทีว่ามันคือ Battle Royale เราถึงไม่ชอบภาคแรกไง แต่โอเค ภาคหลังๆมันก็ต่อยอดนะ สร้างโลกของตัวเองขึ้นมาได้นะ แต่ว่าภาคแรก story มันเหมือนมาก ครับ
อืมจริงๆแล้วไอ้บทสัมภาษณ์ของเควนตินเนี่ยถ้าใครเห็นมันจะมีข่าวหนึ่งที่คนไทยภาคภูมิใจด้วยหนังที่ชอบ20อันดับประจำ century นี้ก็คือปี2000ยุค2000เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เห็นว่าในเนื้อข่าวเนี่ยพูดถึงหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็มีหนังไทยช็อกโกแลตเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยแต่ก็มีประเด็นอีกอันหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันก็คือเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ Hunger Game ว่าไปลอก Battle Royale เนี่ยแหละพูดถึงขนาดว่าคิดว่าควรจะฟ้องนะทำไมยังไม่ฟ้องสักทีอะไรอย่างเงี้ยฟ้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเควนตินเขารู้จักกับผู้กำกับ Battle Royale ด้วยนะ ช่วงที่เขาโปรโมทหนังเรื่องไหนสักเรื่องเนี่ย ตอนที่เขาไปญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ได้ไปรู้จักกับผู้กำกับที่ทำ Battle Royale นี่แหละ ได้ไปดูช่วงที่เขาเพิ่งจะถ่ายทำเสร็จใหม่ๆด้วยนะ ตอนที่แบบกำลังตัดต่อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็เชิญให้เควนตินเข้าไปดูด้วย แล้วก็เควนตินก็ชอบมาก นี่คือหนังที่เปิดโลกทัศน์ให้กับเขาระดับหนึ่งเลย จนถึงขนาดตอนที่ Battle Royale มาฉายที่อเมริกาเนี่ย เควนตินเขาก็เป็นหนึ่งใน คนที่ เรียกว่า ช่วยโปรโมทให้หนังเรื่องนี้ด้วย
อืมอืมอืม
เพราะว่าหนังญี่ปุ่นในยุคนั้นมันก็คนอเมริกันก็อาจจะไม่ค่อยอยากดูหนังอะไรที่มีซับไตเติลเนี่ย ไม่รู้ทำไมคนอเมริกันไม่ชอบอ่าน
อืม
ไม่อยากดูขึ้นมาทันที หนังต่างประเทศหลายๆเรื่องเลย ไม่มีคนพูดถึงเท่าไหร่ ซึ่งเควนตินก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับ Battle Royale มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ซึ่งพอ มีประเด็นนี้มาเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าตอนที่หนัง หรือหนังสือ Hunger Games ออกเนี่ยมันมีคนพูดถึงประเด็นนี้บ้างหรือเปล่านะไอ้ความเหมือนเนี่ย เพราะว่า Hunger Games มันได้รางวัลเยอะมากเลยนะ
อืมอืม
รางวัลตอนที่ยังเป็นวรรณกรรมอ่ะได้รางวัลโน่นรางวัลนี่มากเลย
ใช่
เราเพิ่งมารู้สึกว่ามันคล้ายนะไม่อยากใช้คำว่า copy แล้วกันเพราะมันคล้ายคลึงกับ Battle Royale เนี่ยก็ตอนดูหนังนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ตอนที่มันเป็นภาพยนตร์แล้วแหละ ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่เควนตินพูดขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่า อาจจะทั้งที่คนเขียน Hunger Games นะซูซานคอลลินเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้เรื่อง Battle Royale มาก่อนเลยนะเขาไม่เคยอ่านไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป
อ่า
แต่ คนดูคิดอะไม่รู้สิ แล้วตัวหนังสือเองเนี่ย หนังสือของ Battle Royale นะ ออกตั้งแต่ปลายยุค 90 ประมาณปี 9899 ก่อนที่จะทำเป็นหนังตอนปี 2000 มันเลยแบบ ช่องว่างเวลามันทำให้คิดอะเพราะว่าหนังสือของ Hunger Games เนี่ย มันออกมา
2007 2008
ใช่ มันมีเวลา มันมี take time ให้คนคิดได้ว่าเกือบ 10 ปีนะ ถ้าคุณเป็นนักเขียนที่หาซอสเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะเคยได้ยินไอเดียอะไรบางอย่างมาหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้สิ ทฤษฎีสมคบคิด ถ้าคุณเชื่อเควนตินก็ ว่ากัน
ในเนื้อข่าวเนี่ยยังบอกอีกว่า คือเธอบอกว่าเธอไม่เคยอ่าน Battle Royale เลย แล้วก็ไม่เคยรู้เนื้อเรื่องของ Battle Royale แล้วก็เธอก็ถามบรรณาธิการที่เธอตีพิมพ์ Hunger Games เองนั่นแหละ แล้วเธอก็ถามว่าเคยอ่านไหม บรรณาธิการก็แนะนำว่าอย่าอ่านเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ทิศทางของ Hunger Games เนี่ยไปเหมือนกับ Battle Royale อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้รู้จักและไม่ได้เคยอ่านมาก่อน เธอส่งต้นฉบับไปและเธอเพิ่งมาได้ยินด้วยซ้ำว่ามีวรรณกรรมเรื่อง Battle Royale อยู่ก่อน ซึ่งมีความคล้ายกับของเธอ เธอก็ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าแม่ จะยังไงล่ะ ถ้าเกิดมุมมองในสายตาคนทั่วไปก็อาจจะ เอ๊ะ แอปหรือเปล่า อย่างเงี้ย ไอสิ่งเนี้ยอเมริกาเคยเกิดขึ้นหลายรอบนะ วงการฮอลลีวูดอะ คือสิ่งที่ฮอลลีวูดทำเนี่ย คือการไปได้ซอสจากอันอื่นอยู่แล้วที่มันมีอยู่แล้ว อย่างตอนข้อพิพาทหนึ่งที่ดังสุดๆเลยครั้งหนึ่งก็คือ
สิงโตกับ
สิงโต
ซิมบ้าใช่ไหม
ซิมบ้ากับของญี่ปุ่น ซึ่งก็เคยมีมาก่อนแล้วว่า เอ้ยฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยลอกหรือเปล่า อันนี้มันก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่รู้สึกว่าสิ่งที่ดังในฮอลลีวูดอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันเคยมี original ที่อื่นที่มันคล้ายกัน ออกมาก่อนหน้านั้น แต่มันยังไม่ได้ถูกเป็นเวอร์ชั่นฮอลลีวูดพอเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่อาจจะมีเนื้อเรื่องคล้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนก็ไปเชิดชูเวอร์ชั่นของฮอลลีวูดทั้งๆที่จริงๆ Battle Royale นี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะสำหรับวงการภาพยนตร์ แต่พอเป็น Hunger Games คนก็จะยกย่อง Hunger Games อีกแบบหนึ่งซึ่งก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่ามันเหมือนแค่ไหนสำหรับพี่คิดว่ามันเหมือนแค่ไหน
ไอเดียมันคือ 100%
แต่จับเด็กมา <laughs> ฆ่ากันเองไง
ใช่การควบคุมเยาวชนเพื่อผลประโยชน์ทางการปกครองเหมือนกันเลยตั้งแต่บริบทต่างกันในบริบทของ Battle Royale เนี่ยเราคิดว่ามันก็พูดถึงเรื่องระบบการใช้อำนาจเผด็จการของรัฐ แล้วก็มีพาดพิงไปถึงความรุนแรงที่แอบอยู่ในระบบการศึกษา ความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน กลุ่มเพื่อนกลุ่มมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ ที่เล่าเรื่องผ่านความไว้วางใจการทรยศศีลธรรม ไปไกลถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะที่แบบว่าเยาวชนรุ่นใหม่ในยุคนั้นนะที่มันกลายเป็นปัญหาสังคมที่ชอบใช้ความรุนแรงเกิดแก๊งอันธพาลต่อยตีกันนะต้องย้อนกลับไปตอนยุค 2000 ด้วยนะคือว่าทั้งเด็กวัยรุ่นตีกันที่เราเห็นในสื่อในข่าวของญี่ปุ่นมันเยอะนะสะท้อนออกมาในการ์ตูนสะท้อนออกมาในสื่อต่างๆเนี่ยซึ่ง Battle Royale ก็เป็นงานเขียนหนึ่งที่สะท้อนปัญหาพวกนั้นด้วยอะไรเงี้ยนะแม้แต่เสียดสีเรื่องสื่อที่ชอบใช้ความรุนแรงเป็นความบันเทิงอ่ะใน Battle Royale ก็มีเหมือนไหมล่ะ <laughs> เหมือน Hunger Games ไหมล่ะด้วยตัวหนัง Battle Royale เนี่ยมันยึดโยงอยู่กับสังคมญี่ปุ่นมากๆนะโดยที่คนเขียนหนังสือเนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ที่เขามีประสบการณ์ร่วมในช่วงยุค 90 แล้วกันตอนนั้นเขาเหมือนจะเป็นนักข่าวหรือสักอย่างนี่แหละซึ่งเขาได้เห็นเรื่องราวของความรุนแรงในโรงเรียนการแกล้งการบูลลี่อะไรพวกนี้นะเด็กที่แบบว่าโดนกดดันเยอะๆในสังคมญี่ปุ่นจนแบบเก็บกดจนกลายเป็นความรุนแรงที่แบบว่าควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นอะไรมากมายเหล่านั้นนะเกิดเป็นปัญหาสังคมในญี่ปุ่นยุคนั้นละกันเขาเลยรวบรวมเรื่องราวพวกนี้แหละเอามาเป็นแรงบันดาลใจของงานเขียนของ Battle Royale ละกัน มันก็เลยมีความซับซ้อนทางสังคมสูงมาก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะไอเดียแบบนี้ถ้าเทียบกันนะอย่างที่เราเพิ่งดูไปอย่าง Long Walk เนี่ยตรงไหมล่ะไม่แน่นะจุดเริ่มต้นของไอเดียของ Battle Royale ก็อาจจะมาจาก Long Walk ก็ได้เพราะ Long Walk เป็นหนังสือที่สตีเฟนคิงเขียนมานานมากแล้วอะ Long Walk Running Man เงี้ย มันก็เป็นงานเขียนที่พูดถึงไอเดียของการใช้ความรุนแรงเพื่อจะกดขี่คนชั้นล่างอยู่ซึ่งมันมีอยู่แล้วในงานเขียนที่เป็นโลกดิสโทเปียโลกสังคมอะไรประหลาดๆในโลกอนาคตนะมันก็มีบ่อยอยู่แล้วล่ะมันจะบอกว่าใครลอกเลียนแบบใครมันก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกมันอาจจะส่งทอดแรงบันดาลใจกันต่อกันไปเรื่อยๆแล้วกัน ขณะที่ ถ้ามองว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะ Hunger Games มันก็มีบริบทที่ต่างกัน ถ้าถามว่าสิ่งที่ Hunger Games พยายามจะสื่อถึงสังคมยุคปัจจุบัน มันเป็นดิสโทเปียที่โอเคอะ แต่ว่า first idea มันอะคือรู้สึกว่าเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นไปได้นะที่ จะคิดคอนเซปต์งานคล้ายๆกันเนี่ยเป็นไปได้นะแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเขา ได้แรงบันดาลใจหรือสักอย่างการเอ่ยขอบคุณพูดถึงมันก็เป็น สิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณเชื่อว่าซูซานคอลลิน ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอง ก็ถือว่าเป็นความคล้ายกันแล้วกันนะแต่ส่วนหนึ่งคือ อย่างเควนตินอ่ะเขาเหมือนชื่นชมผู้กำกับ
อืม
ที่ทำ Battle Royale มากไงเขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดการลอกเลียนแบบหรือมันเหมือนกันโดยตรงแล้ว
อืม
ไม่ให้เกียรติด้วยการเอ่ยถึงเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ควรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ทั้งที่ มีคนก็กระแนะกระแหนเควนตินเหมือนกันนะว่าคุณเองก็ก๊อปปี้ชาวบ้านเข้ามา
ก็ลอกมา สไตล์หนังของคุณ
เควนตินบอก ผมไม่ได้ก๊อปปี้งานแค่คนใดคนหนึ่งไงผมก๊อปปี้ทุกเรื่องที่ผมเคยดู
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่
หยิบยืมมันจะมีคำพูดอะไรนะที่แบบว่าศิลปินที่ดีจะหยิบยืมแต่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่จะขโมยอ่ะรู้สึกจะเป็นของปิกัสโซมั้งที่พูดถึงวิธีการทำงานของศิลปินแล้วกัน ซึ่งเควนตินเป็นอย่างนั้นเควนตินเขาไม่ได้ เอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแต่เขาเอาประเภทหนังประเภทนั้นมาทั้งหมด คือมันคือเอกลักษณ์ที่หนังแนวนี้มีอ่ะจากเรื่องนั้นจากเรื่องนี้จากเรื่องนั้นเรื่องนี้มารวมกันกลายเป็นของเขา คุณดู Django Unchained เนี่ย คุณรู้เลยว่า อ๋อ นี่มาจากคาวบอยเรื่องนั้นมาจากคนนั้นพุ่มกับในตำนานคนนั้นคนนี้มาหมด ถ้าเป็นหนังสงครามกลางเมือง Hateful Eight เอาเรื่องไหนมาบ้าง เอามาหมด เพศหนัง
Hateful Eight เอาจากหนังคาวบอยผสมราโชมอนเซเว่นซามูไรอะไรมันก็จะมัน
หมด
รวมๆกันอยู่รวมๆกันอยู่
หมด เออใช่ ทุกเรื่องของเขาจะมี reference ชัดเจน นี่คือเอกลักษณ์ของเควนติน แล้วเขาเอามาผสมเอามาใส่ กิมมิคของตัวเองเข้าไปอีกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันแต่ทุกครั้งที่เควนตินพูดถึงเนี่ย เขาจะยกย่องต้นฉบับเสมอ เขาจะไม่ใช่บอกอ๋อนี่ผมคิดเอง นี่คือไอเดียที่มาจากสมองผม100%ไม่ใช่ แต่มันเกิดจากการที่เขาหยิบสิ่งที่เขาชอบมาพูดถึง ในความเป็นตัวของตัวเองมากกว่า ในเวอร์ชั่นตัวเองอะ่ะ ซึ่ง วิธีคิดแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับ Battle Royale ถ้า ซูซานคอลลิน ได้ไอเดียมาจาก Battle Royale จริงนะ ในกรณีที่ เป็นอย่างนั้นแต่สมมติว่าซูซานคอลลินก็ปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งเควนตินเองก็คงจะไม่มีสิทธิ์จะไป ว่าผลงานเขาได้เหมือนกัน
อืม ถ้าให้พี่มอง รู้สึกว่าเหมือนเลยไหมเหมือนใช่ไหม
สำหรับภาคแรกนะสำหรับภาคแรก จริงๆ ถ้าเทียบไอเดียมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ100%อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า ท้องเรื่องหรือบริบทของ Hunger Games มันก็มีความเฉพาะตัว ของ Battle Royale ก็มี แต่ว่าเส้นเรื่องอะ โครงเรื่องของทั้งสองเรื่องมันคล้ายกันมากแล้วกัน
คือพี่เป็นแฟน Battle Royale มาใช่ไหมส่วนผมเนี่ยตอนช่วง Battle Royale เนี่ยผมยังเด็กมาก มันก็ดูได้แต่ไม่ได้ถึงกึ๋นขนาดนั้น ผมมาพีคตอนช่วง Hunger Game ผมรู้สึกว่าถ้าใครได้ดูรีวิวของช่องเราเนี่ยจะรู้ว่า Hunger Game เนี่ยผมชอบมากชอบมากๆนะ ผมนี่รู้สึก happy กับ Hunger Game ตลอดเลยแล้วก็ถึงแม้เนี่ยไอตัวภาคใหม่ภาค Hermes เนี่ยโอ้โหผมยิ่ง hype มากคือข่าวนี้เนี่ยเข้าใจได้ว่าความเหมือนเนี่ยมันก็เหมือนจริงนะ แก่นเรื่องของทั้งสองเรื่อง ทั้ง Battle Royale กับ Hunger Game มันคือการ ใช้ความรุนแรงในการควบคุมสังคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีผู้ปกครองอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ผมเลยแต่ถามคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันเพื่อจะทิ้งท้ายคลิปนี้แล้วกันนะว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องไหนมากกว่า แล้วรู้สึกว่าเรื่องนั้นเอา element เรื่องนั้นมาหรือเรื่องไหนแบบทำได้โดนใจกว่าแล้วกัน ส่วนว่าเรื่องการลอกเลียนแบบเนี่ย สำหรับผมนะ การลอกเลียนแบบเนี่ย มันก็ คุยกันได้แล้วกันว่าจุดไหนเป็นยังไงถามว่า คนอื่นเคยลอกไหมก็มีแต่ว่าในความเห็นของเควนตินเนี่ยเขารู้สึกว่า Hunger Game เนี่ยลอกทั้งดุ้นแล้วกันไอการหยิบยืม element มานิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่ามันโอเคนะแต่ลอกมาทั้งดุ้นเนี่ยมันก็อาจจะหนักไปก็เข้าใจได้ในมุมมองของเควนตินเขารู้สึกว่า Hunger Game เนี่ย ยกมาทั้งหมดเลยมันก็เลยรู้สึกว่าโกรธนิดนึงว่า Hunger Game เนี่ยลอกเขามาถ้าเกิดอาจจะหยิบยืมมันสักหน่อยเนี่ยมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ในความรู้สึกของ เสด็จพ่อเควนตินเนี่ยแกรู้สึกว่าลอกทั้งดุนอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ว
ฟ้องเถอะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วการลอกทั้งดุนเนี่ยเราก็ตัดสินยากนะแต่ว่าการหยิบยืมบางส่วนแบบที่เควนตินทำเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีคนอื่นทำนะ อย่างอาจารย์โทริยามะเนี่ยเอา ซูเปอร์แมนมาชัดๆอะดราก้อนบอลคือยำหนังจี้ของอาจารย์โทริยามะแล้วก็
ใช่ใช่
เกิดมาเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันแต่ในความเห็นของลุงเควนตินเนี่ยแกรู้สึกว่า Hunger Game เนี่ยลอกทั้งดุนคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันได้แล้วกันนะ
เราตอนดู Hunger Games ครั้งแรกอะภาคแรกเลยนะคิดแบบนี้เลยว่ามันคือรีเมค <laughs> Battle Royale เลยนะ แต่พอหลังๆอ่ะภาค2ภาค3มาเรื่อยๆเนี่ยของ Hunger Games เนี่ยมันก็สร้างความแตกต่างแล้วนะเกม First Idea อาจจะ 100% อาจจะเหมือนกันอะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายมันก็มีความเฉพาะตัวที่ Hunger Games สร้างขึ้นได้มันก็เป็นข้อดีของการ mix ไอเดียนะเพราะว่า โลกของวรรณกรรมโลกของภาพยนตร์เนี่ยวรรณกรรมนี่หนักเลยนะวรรณกรรมไม่รู้กี่พันปีแล้วที่มนุษย์เริ่มเขียนงานขึ้นมาเนี่ยกับโลกภาพยนตร์ที่มันมีการสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ย ไอเดียมันยากแล้วอะที่จะไม่ซ้ำใคร มันก็เลยอาจจะเป็น ความบังเอิญก็ได้หรือถ้าไม่บังเอิญก็ แล้วแต่จะตัดสินใจกันเองว่าคนดูชอบแบบไหน
ลองบอกกันมาซิว่าคุณเป็น ฝั่งไหนคุณฝั่ง Battle Royale หรือคุณฝั่ง Hunger Game ผมเลี่ยงไม่ได้กำลังเป็นช่วงที่ผมเป็นทีนพอดีตอนที่ Hunger Game มาแต่ไม่ได้ใช่ไม่ชอบ Battle Royale นะผมก็ชอบนะ Battle Royale แต่ว่าตอน Hunger Game นี้มันเป็นความประทับใจแรกๆที่ตอนนั้นมันยังวัยรุ่นอยู่อะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบสนุกดีว่ะอะไรเงี้ยอ่ะคุณผู้ชมล่ะอยู่ฝั่งไหนลองบอกกันมาหน่อย Battle Royale หรือ Hunger Game ใครคิดเห็นยังไงบอกเราได้ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะครับ Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือนเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ